สวัสดีครับ มาอัปเดต bonsai หมากเล็กหมากน้อยครับ ที่เคยลงคลิปไปครั้งก่อน ไปถึงไหนแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ แต่ดูว่าจะโตขึ้นนิดหน่อย ปล่อยกิ่งให้ยาวเพื่อจะได้เร่งลำต้นให้โตครับ ยังไม่ได้ดัดกิ่งเท่าไหร่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาอัปเดตให้ดูเฉยๆ ดูความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง ครับพาดูรอบๆ ดูมุมกว้างบ้าง ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ